แป้งรำพี่เอาข้าวต้มมัดมาฝากอ่ะแม่พี่เพิ่งทำเสร็จน่ะร้อนๆเลยจ้า พี่ขูดมะพร้าวกับมือเลยนะ
จ้า อือหือ อร่อยจังเลยจ้ะพี่ขวัญ
ข้าวต้มมัดน่ะมันเหมือนความรักของเราเลยนะ
ยังไงเหรอพี่
ก็ทั้งสองซีกน่ะถูกมัดติดไว้เหมือน
มาย้อนอดีตครับวันวาน แบบบ้านๆของเรา
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวพี่แรมร้างไกล
เต็มที่หน่อยหนุ่ม
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จะงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ก็ใครไปเชิญแล้วนะเขาช่างน้ำหน้าเหลือจริง
หรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
มียั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือดี
ก็อยากมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สร้างสา
พี่รักแต่แก้วตา
โอ้ยอย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉล
เอ่ยเสียจนเบื่อฟังเรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ
ย เรามาลืมความหลัง
ดีกันแล้วอ๋อดีกันแล้วดีกันแล้ว อ้าว ใครครับเนี่ย
หยุดนะไอ้ขวัญ
บวช ยิงใครลูก ยิงใคร
โธ่ไอ้จน เหม็นสาบคนจนจริงๆจนแล้วไม่รู้จักเจียม อย่างมึงอ่ะอย่าสะเอะมารักลูกสาวกู แป้งร่ำลูกพ่อ นี่คุณอำนาจ เศรษฐีบ่อน้ำมันจากเมืองบางกอก
เศรษฐีจริงครับ
เจ้าต้องแต่งงานกับคุณอำนาจเข้าใจไหม เฮ้ยพวกเราจัดการมัน
พี่ขวัญ ฉันรักพี่ แต่ฉันก็ต้องเชื่อฟังแม่ และที่สำคัญ เงินของเขาก็จะทำให้ฉันมีความสุขด้วย
แบงลำแบงลำแบงลำ
เจ็บปวดรวดร้าว
สองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็น
สาวคนรักจากไป
โชคร้ายอาย
เห็นความรวย
อายบ่สน
ดีกว่าหนุ่มแฟนบ้านนอก
บ่แม่นมาวัดละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยังสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
พี่ขวัญ พี่เป็นยังไงบ้างอะพี่ทำใจดีๆไว้นะ
ชบา พี่ไม่เหลืออะไรอีกแล้วอ่ะ ไม่เหลืออะไรอีกแล้วไม่มีแล้ว ไม่เหลืออะไร ไม่มีเลย
ชบาสักทีชบา
พี่ขวัญตั้งสติไว้พี่ พี่ขวัญคนเดิมของชบาไม่ใช่คนแบบนี้ พี่ขวัญของชบาต้องเป็นคนใจสู้สิ พี่ลืมไปแล้วเหรอคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เราจะพ้นจากความจนได้ หากเรารู้จักพอเพียง
พี่ขอบใจเองมากเลยชบา ที่เองเตือนสติพี่ พี่จะยึดตามแนวทางของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9ของเรา พี่จะยึดตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
กลับมาเองกาย ซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
사랑에 빠진 걸까요? 두 번이 말을 한대요. 그대 때문에 붉게 물들어 숨기지 못하고 그댈 떠나죠.
และแล้ว
어쩌다 이런
เอาแล้วไอ้หนุ่มกรุงเทพ ไปได้กับหนุ่มกรุงเทพแป๊บเดียวครับพาหนุ่มกรุงเทพกลับมาบ้าน ไอเสียหนุ่มกรุงเทพ ไปปิ๊งสาวอื่นอีกแล้ว
ประมาณนี้เลย ใช่เลย Oh yes ต้องสวยขนาดนั้น ขนาดนี้
โอ้ยไม่ได้ของฉัน
ดี
จะไปไหน
ใช่เลย อย่าสวยไปกว่า
ดึงไว้ลูกดึงไว้ดึงเสียไว้
นี้
เสีย
เอาแค่ที่เธอมี แค่นี้ได้
เป็นเรื่อง ที่ผมแต่งงานเนี่ยเพราะผมต้องทำตามใจคุณพ่อคุณแม่ของผม แต่ต่อไปนี้ผมจะทำตามหัวใจของตัวเองอ่ะ ผมรักชบา เราเลิกกันเถอะ
คุณอำนาจคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฉันว่าเรานั้นคงจะไปด้วยกันไม่ได้
ก็เลยต้องการจะลาจาก ความรักก็จบลงครับไวเหลือเกิน ความรักที่ซื้อมาด้วยเงิน
คุณอำนาจคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกมา รักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
คนหลายใจเราจะไม่ทน
พี่ขวัญชบามีของจะให้พี่ พี่ต้องดีใจที่สุดในชีวิตแน่ๆเลย แต่พี่ต้องปิดตาก่อนนะหันหลังไป หนึ่ง สอง
โอ้โหนางเอกนางเอก
จ้าเอ พี่ขวัญแป้งเรากลับมาแล้วเรากลับมารักกันเหมือนเดิมเถอะนะ
ทุกวันยังคิด เจ้า ยังคือเก่า
เมียเก่าคนนี้ยังคิดฮอดเจ้าอยู่
เมียเก่าคนนี้ นั้น
พี่ขวัญบอกไม่สนใจแล้ว
มาเคียงไกล แม้ว่าอายไปรังแกใจ ไม่มีน้ำตา
โอ้โห กลับมาง้อผัวเก่าผัวเก่าเขาไม่สนใจ
พี่ขวัญชบาขออวยพรให้พี่กับแป้งล่ำรักกันไปนานๆนะ
ชบาอย่าเพิ่งไป พี่ มันอยู่
อยู่ที่ไหน
ชบา พี่รักเองอะ พี่ค้นพบแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงอะ ก็ต้องรู้จักพอเพียง รู้จักพอดี ต่อไป พี่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรา
ครับการแสดงชุดนี้นะครับ มนต์รักโคกหนองขอนนะครับเราน้อมนำอีกครั้งหนึ่ง นะพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ยังคงสถิตอยู่ในใจของคนไทยทุกคนนะครับ
ระดับน้ำเจ้าพระยาของสูงกว่าตอนพ่อนั่งมองเมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของปวงไทยที่ไหลหลากมา
โรงเรียนบ้านหนองขอนของเรานะครับก็น้อมนำแนวทางของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9เรายังคงไม่ลืมพระองค์ท่าน นะ การแสดงชุดนี้ ขอถวายแด่พระองค์ท่านนะครับจะอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นฟ้า
ความโศกเศร้าทอดเงายาวนานเหมือนจะไม่มีวันผ่านพ้น ต่างชาติแปลกใจ แต่คนไทยซึ่งในเหตุผลแผ่นดินนี้มีเพียงหนึ่งคน ที่อื่นบนโลกไม่มี พระราชา ที่ยังอยู่กลางป่าเขา ของกล้องถ่ายรูปอันเก่า ในมือพ่อถือแผนที่ 4,000 โครงการพ่อทำมานานกว่า70 ปี ภาพยังอยู่วันนี้ พ่อคงยังทำงานต่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงนะครับ พ่อหลวงนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ชุดการแสดง
มนต์รักโคกหนองขอนครับ
มนต์รักโคกหนองขอน
ใช่ครับมนต์รักโคกหนองขอนนะครับนี่ ไปครับรับพวงมาลัยน้ำใจเลย